เข้าสู่สถานการณ์เรื่องของประเทศเมียนมาก่อนนะครับวันนี้สถานการณ์ในประเทศเมียนมาก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่วิกฤตหนักนะครับแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องใช้คำว่ากองกำลังของนายพลมิงอ่องลายได้แสดงความ อำมหิตนะครับแสดงความโหดเหี้ยมในการใช้กำลังนะครับสลายการชุมนุมของประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับราวกับประชาชนเป็นผักปลาแล้วก็จะเข่นฆ่าอย่างไรก็ได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะ 2-3 วันนี้นะครับพฤติกรรมของการไล่ล่าประชาชนในเวลาวิกาลเกิดขึ้นหนักหน่วงเกิดขึ้นแทบทุกพื้นที่ขณะเดียวกันเป็นเหมือนเดิมคือคนเมียนมาคนพม่านั้นทำการสไตร์ทำการรวมตัวประท้วงต่อไปไม่หยุดภาพที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับเป็นภาพที่ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ครูนะครับ นักเรียนหมอและคนงานนะครับในเมืองเมงตยาก็มีการรวมตัวเดินขบวนกันต่อให้ตลอด 2-3 วันนี้จะมีการปราบปรามประชาชนอย่างหนักก็ตามเช่นเดียวกับที่มันดาเลนะครับประชาชนชาวพม่าที่มันดาเลก็มีการรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องทั้งที่มันดาเลนั้นเป็นจุดที่น้องมาเจซินถูก sniper นะครับของกองทัพเผด็จการพม่ายิงเสียชีวิตไปขณะที่ชุมนุมอย่างสงบและสันติยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีการรื้อหลุมศพของน้องมาเจซินโดยที่ทางกองทัพพม่าอ้างว่ารื้อไปเพื่อไปตรวจสอบเพราะว่าทหารไม่ได้ยินมาเจซินตายนะครับนี่ทหารพม่านะครับไม่ได้พูดถึงเมืองไทยนะครับแต่มุกมันคล้ายๆกันนะครับกระสุนปืนส่องมาทางประชาชนประชาชนตายอื้อฉาวปุ๊บบอกว่าทหารไม่ได้ยิงถ้าทหารไม่ยิงแล้วใครจะเป็นคนยิงไม่ทราบนะครับขณะเดียวกันที่รัฐฉานนะครับก็มีการบุกจับประชาชนทำร้ายประชาชนอย่างหนักหน่วงอำมหิตนะครับมีภาพที่ชาวเมียนมาชาวฉานส่งมาให้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับจะเป็นภาพของตำรวจหลายนายเนี่ยนะครับลุมตีประชาชนอยู่บริเวณหลังรถแล้วสักพักประชาชนคนนั้นก็ฟุบลงไปกับพื้นนะครับดังนั้นเป็นวันที่ความอำมหิตของกองทัพพม่าเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นเดียวกับที่พักโคที่ทวายนะครับซึ่งก็เป็นค่ำคืนอันโหดเหี้ยมอำมหิตนะครับที่พักโคเมื่อคืนนี้นะครับผู้นำการประท้วงอยู่ที่บ้านนะครับถูกกองทัพของมิงออนไลน์บุกไปถึงบ้านพร้อมปืนนะครับแล้วก็อาวุธหนักหลายกระบอกนะครับเข้าไปแล้วก็กระชากตัวออกไปจากบ้านนะครับโชคดีมีCCTVท่านผู้ชมดูนะพระประมาณ10-20ประมาณ20 คนเนี่ยนะครับพร้อมปืนนะครับกระชากคนคนเดียวขึ้นไปย้ำนะครับว่านี่พระโคนะครับไม่ใช่ไผ่ดาวดินหรือไม้พานุพงศ์หรืออานนท์นำพานะครับแต่เป็นเหตุการณ์ที่พระโคนะครับทหารตำรวจพร้อมอาวุธปืนบุกบ้านพลเรือนนะครับในเวลา 6:30 นแล้วก็ลากขึ้นรถไปที่ทวายสถานการณ์หนักหน่วงเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้เวลา 6 โมงเสียงปืนดังทั่วทวายนะครับแล้วผู้ ผมก็เผลอเรียกผู้ก่อการร้ายตอนนี้คนพม่าเขาเรียกพวกทหารมิงออนไลน์ว่าผู้ก่อการร้ายกันไปแล้วเนี่ยนะครับ ทหารของมิงออนไลน์นะครับก็มีการใช้กระสุนจริงไล่ยิงประชาชนใช้แก๊สน้ำตายิงไปทั่วเมืองนะครับไฟดับทั้งเมืองประชาชนอยู่แต่ในบ้านนะครับแต่ว่าเสียงปืนก็ดังกึกก้องทั่วเมืองทวายอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็มีการจับประชาชนไปมากมายมหาศาลนะครับตัวเลขชัดๆไม่สามารถระบุได้นะครับดังนั้นก็เป็นวันที่ทวายมีเรื่องใหญ่เป็นวันที่ พระโคมีเรื่องใหญ่มีรายงานของการใช้กระสุนยิงนะครับที่มันดาเลนะครับก็มีการยิงประชาชนเกิดขึ้นนะครับประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตจากกระสุนของกองทัพมิงออนไลน์นะครับกรณีที่มันดาเลที่ชัวร์แน่ๆแล้วเนี่ย2ศพในวันนี้นะครับศพที่1โดนยิงกระสุนเข้าหัวอีกศพหนึ่งยิงที่เข้าที่บริเวณหน้าอกนะครับดังนั้นที่มันดาเลก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2คนนะครับแต่ว่าที่ย่างกุ้งวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่ามันมีความสับสนเกิดขึ้นนั่นก็คือทหารล้อมผู้ชุมนุมหลังจากนั้นประชาชนก็มาตลบหลังทหารล้อมหน้าล้อมหลังจนทหารต้องถอยออกไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าวันนี้ตอนเช้าเนี่ยนะครับประชาชนมีการชุมนุมกันต่อนะครับทหารพม่าคราวนี้นะครับงัดมุกใหม่ไม่ไปจุดที่ประชาชนชุมนุมแต่ไปที่บริเวณบ้านพักของพนักงานรถไฟนะครับที่ย่างกุ้งอยู่ในเขตมิงกลาตองยุ่นเนี่ยนะครับซึ่งเขาประกาศเข้าร่วมอารยะขัดขืนนะครับพื้นที่นั้นเนี่ยมีคนพนักงานการรถไฟเนี่ยอยู่ประมาณ800คนนะครับทหารบุกเข้าไปในเวลาเช้ามืดนะครับแล้วก็มีการข่มขู่นะครับตอนเช้าตอนแรกเอารถเข้าไปประมาณ6คันนะครับกำลังพล
ရပ်ကွက်ဖြစ်ပါတယ်။
6คันแต่ตอนจบทั้งทหารและตำรวจชุดปราบจลาจลนะครับไม่ใช่ชุดควบคุมฝูงชนนะครับควบคุมฝูงชนอันนั้นใช้ในไทยนะครับแต่ที่พม่าใช้เป็นตำรวจปราบจลาจลนะครับ
မင်္ဂလာတောင် ညွန့်မြို့နယ် မလွှကုန်း မီးရထားရပ်ကွက် ရန်ကုန်တိုင်း ဒေသကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ရဲ အင်အားများ ပါတယ်သူတို့ကားတွေ ဝင် လာလို့မရအောင် ကျွန်တော်တို့ မီးထားရပ်ကွက် မို့လို့ကျွန်တော်တို့
ก็รวมกันตอนจบปิดยอดที่18คันรถ
ရထားတွဲ တွေနဲ့ပိတ် ထားပါတယ်။
นะครับเข้าไปบริเวณบ้านพักของคนงานรถไฟ
ဒါပေမဲ့ သူတို့လူ တွေဝင်လာပါ တယ်။ရဲအင်အား များပါတယ်။
ที่ย่างกุ้งนะครับแล้วก็มีการไล่ล่าประชาชนเกิดขึ้นเพื่อขัดขวางการอารยะขัดขืนนะครับ
ကျွန်တော်တို့ ABC ပွိုင့် မှာလည်းရဂိတ် ရှိပါတယ်။ တင်ညွန့် ဘက်မှာလည်း ရဂိတ် ရှိရလို့ သိရပါတယ်။
มีการใช้แก๊สน้ำตาเกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่ง นะครับที่ย่างกุ้งเหมือนกัน
Myanmar security forces on Wednesday raided a compound of striking railway workers opposed to the military junta.
นะครับ กองทัพพม่ากองกำลังของเผด็จการมิงออนไลน์นั้นมีการทำลายด่านที่ ประชาชนตั้งขึ้น
The railway staff in the country's main city, Yangon, are part of a civil disobedience movement
เพื่อ สกัดไม่ให้กองทัพนั้นมาสลายการชุมนุมของประชาชน นะครับก็
that has crippled government businesses.
แน่นอนนะครับว่าเมื่อกองทัพมีการใช้กำลังใช้กระสุนจริงประชาชนก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องวิ่งหนีนะครับแต่กรณีนี้นะครับไม่มีรายงานของการจับกุมหรือว่าการเสียชีวิตนะครับมีรายงานแค่ว่าในที่สุดแล้วด่านที่ประชาชนตั้งนั้นก็ถูกเผาโดยกองทหารของมิงออนไลน์ไปอย่างราบคาบนะครับ มีรายงานล่าสุดนะครับว่าวันนี้นะครับตัวเลขผู้จับกุมที่ ย่างกุ้งนะครับกรณีต่างๆนั้นอาจจะอยู่ที่ราวๆ200 คนนะครับนี่คือตัวเลขที่มีการประเมินกันโดยสื่อพม่าล่าสุดนะครับว่าอาจจะมีผู้ถูกจับกุมผู้ประท้วงเนี่ยนะครับราวๆ200 คนนะครับที่เขตโอกาลาปาตอนเหนือนะครับโอกาลาปาตอนเหนือก็เป็นเขตซึ่งมีการประทะนะครับคำว่าประทะก็ไม่ถูกเพราะประชาชนไม่มีอาวุธเนี่ยนะครับเป็นจุดที่มีการใช้กำลังกับผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมก็มีการต่อสู้นะครับมีการรวมตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการจับไปก็มีการชุมนุมต่อเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยนะครับเป็นปฏิบัติการที่สื่อพม่าใช้คำว่าปฏิบัติการแมวจับหนูนะครับมึงมาฆ่ามุดนะครับแล้วก็ หลบหนีซ่อนๆกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ในที่สุดแล้วนะครับมีรายงานนะครับว่าที่โอกาลาป้าวันนี้นะครับก็มีการจับไป200คนนะครับแล้วก็อย่างน้อย15คนเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะครับรวมทั้งอีก30คนเนี่ยบาดเจ็บจากการใช้กระสุนจริงของ ทหารตำรวจใน ระบอบเผด็จการมิงอ่องลายนะครับกรณีอีกเมืองหนึ่งที่มีการรวมตัวกันก็คือแถวทันลินเนี่ยนะครับก็มีการชุมนุม ประชากรประมาณ 100,000 คนจุดนี้ไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับดังนั้นที่ย่างกุ้งวันนี้ก็เป็นวันที่นี่คือภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพที่คนพม่าเขาถ่ายแล้วก็ส่งกันมานะครับเป็นภาพของการจับกุมนะครับคนที่ย่างกุ้งนะครับราวๆ200 คนซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของผู้ถูกจับกุมทั้งหมดนั้นเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับเพราะการถูกจับกุมโดยกองกำลังเผด็จการพม่านั้น ส่วนใหญ่ไม่รู้ชะตากรรมนะครับกระบวนการทางศาลก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าผู้พิพากษาตอนนี้ไม่พิจารณาคดีอัยการลาออกไปร่วมอารยะขัดขืนหมดแล้วหลายพื้นที่จับประชาชนไปขังไว้ที่โรงพักเฉยๆนะครับไม่มีผู้พิพากษาไม่มีอัยการเพราะผู้พิพากษาและอัยการไปรวมตัวกับขบวนการ CDM อารยะขัดขืนต่อต้าน เผด็จการทหารนะครับ หลายเมืองยังมีความเคลื่อนไหวของประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับมีการรายงานนะครับโดยสมาคมนักโทษการเมืองในประเทศเมียนมาว่าตอนนี้นะครับตัวเลขผู้ที่ ถูกจับกุมนะครับอย่างน้อย 1,939 รายนะครับนี่คือตัวเลขอย่างน้อย 1,939 รายใน 1,939 รายนั้นได้รับการขังต่อจนปัจจุบันเนี่ย 1,620 รายนะครับเพราะฉะนั้นมีประมาณ 300 รายที่ได้รับการปล่อยตัวแต่ 1,600 รายเนี่ยถูกจับตัวต่อนะครับ วันนี้ที่เมียวดีมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนะครับ เมียนมาเนี่ยมีการตั้งรัฐบาลของประชาชนอยู่เรียกว่าเป็นองค์กรที่เรียกแบบสั้นๆว่า CR นะครับ PH เนี่ยนะครับเป็นคณะกรรมการหรือว่าเป็นรัฐบาลของประชาชนที่มาจากสสและวุฒิสมาชิกซึ่งคนพม่าเลือกกันเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าคนพม่าไม่เอาเผด็จการมิงออนไลน์นะครับ องค์กรนี้เขามีการตั้งรองประธานาธิบดีคนหนึ่งนะครับชื่อว่านายวินคินตันนะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นรองประธานาธิบดีนะครับของรัฐบาลที่มาจากประชาชนพม่าเลือกกันเองนะครับซึ่งมาจากตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับปรากฏว่าที่บ้านของนาย วินขินตันวันนี้นะครับที่เมียวดีนะครับมีการ บุกเข้าไปที่บ้านของนายวินขินตันเพื่อไปจับตัวรองประธานาธิบดีนะครับของ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่มีอำนาจรัฐในความเป็นจริงแต่เป็นสัญลักษณ์ว่าคนพม่าไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของนายพลมิงออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้ก็มีการบุกไปจับนะครับนายวินไขตันที่บ้านที่เมียวดีแต่โชคดีนะครับว่า รองประธานาธิบดีนะครับซึ่งประชาชนเลือกโดยสภาของประชาชนนั้นไม่อยู่ที่บ้านนะครับดังนั้นก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในเมียนมาวันนี้อย่างน้อย15ศพนะครับตัวเลขผู้ถูกจับกุมตอนนี้ 1,600 แล้วนะครับนี่คือสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับ
သွားသွားသွားအဲ့ရရင်မင်းသွားတော့သွားတော့သွားတော့မင်းသွားတော့သွားသွားမဟုတ်မဟုတ်ဒီနားမှာပြစ်နေတာနီးပတ်ဝန်းကျင်မှာပြစ်မျက်ရည်ဘုံမျက်ရည်ဘုံလာနော်အာမျက်ရည်ဘုံလား
Myanmar security forces on Wednesday raided a compound of striking railway workers opposed to the military junta. The railway staff in the country's main city, Yangon, are part of a civil disobedience movement that has crippled government businesses, with strikes on banks, factories, and shops. The movement began last month after Myanmar's military ousted Aung San Suu Kyi's democratically elected government in a coup. In Myanmar's second biggest city, Mandalay, protesters staged a sit-in protest on Wednesday, chanting, "The revolution must prevail." Security forces have cracked down with increasing force on daily nationwide protests, leaving the Southeast Asian nation in turmoil. More than 60 demonstrators have been killed and 1,900 people have been arrested since the coup, according to a political prisoner advocacy group.